สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่ยังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดสเปอร์กับแอสตันวิลล่าลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเคตาเฟ่กับเรอัลมาดริดเซตาบิโกกับเรอัลโซเซดาดกันโชเซเลียอิตาลีคู่ระหว่างเอซีมิลานกับฟิออเรนติน่าอตาลันตากับลาซิโอและโคโมกับยูเวนตุสก่อนจะปิดท้ายที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างไฟบวกกับอันแทรกแฟรงก์เฟิร์ตและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว V ชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกแดงเดือดเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแมนยูไนเต็ดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ 2 ครั้งแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ 2 แพ้ 3 โดยแพ้เชลซี 1-2 แพ้กาลาตาสราย 0-1 แพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 ชนะเซาแธมป์ตัน 2-1 และชนะเอเวอร์ตัน 2-1 หงแดงอยู่ในช่วงเป๋หนักพ่ายรวด 3 เกมหลังสุดรวมทุกรายการในลีกเสียจ่าฝูงให้กับอาร์เซนอลด้วยแต้มน้อยกว่า 1 คะแนน โดยหลังเกมนี้มีคิวเยือนอันแทรคแฟรงก์เฟิร์ตในแชมเปี้ยนส์ลีกสภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบโดยขาดมือหนึ่งอย่างอลิซงเบเกอร์ในด่านชาวบราซิลที่เจ็บกล้ามเนื้อและคาดว่าจะพัก 6-8 สัปดาห์ชวดลงสนามเช่นเดียวกันกับไอ้หนูโจวานี่เลโอนี่เซนเตอร์ดาวรุ่งที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าพักยาวทั้งฤดูกาลขณะที่ 2 มิดฟิลด์ตัวรับไรอันกาเฟนแบกแข้งดัตเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและวาตารุเอนโดดาวเตะซามูไรเจ็บและถอนตัวจากทีมชาติรวมถึงอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์ฝรั่งเศสก็เจ็บต้นขาต้องลุ้นเช็คความฟิตทั้ง 3 รายคาดว่าอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหญ่เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าอูโก้ อีกิติเก้มีภาษีเหนือกว่าอเล็กซานเดอร์อิซักเนื่องจากฟิตมากกว่าตัวรุกริมเส้นเป็นโมซาลาและโคดี้กักโปขณะที่หมายเลข 10 โฟเลียนเวียสเรียกฟอร์มเก่งยังไม่ได้อาจจะเป็นโอกาสของโดมินิกสโบสไลจอมพลังชาวฮังการเรียนมากกว่าห้องเครื่องถ้าไม่มีปัญหาจะเป็นไรอันกาเฟนแบกทำงานร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดยมีเคอร์ติสโจนพร้อมสอดแทรกเซนเตอร์ฮาร์เป็นเฟอร์กินฟานไดกัปตันทีมตัวหลักอีกตำแหน่งถ้าโกนาเต้ไม่ฟิตอาจจะต้องใช้โจโกเมสลงเล่นแทนแบ็คขวาและซ้ายคาดเดาลำบากเยเรมี่ฟิมโปงกับคอนเนอร์แบดลี่รวมถึงมิลลอสเคอร์เคสกับแอนดี้โรเบอร์สันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดส่วนด่านสุดท้ายจอร์จี้มามาดัสวิลลี่มือเก่าชาวจอร์เจียได้สัมผัสรสชาติแดงเดือดเป็นครั้งแรกในเกมนี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะเชลซี 2-0 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-3 ชนะเชลซี 2-1 แพ้แมนซิตี้ 0-3 ชนะเบอร์ลี่ 3-2 ปีศาจแดงขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10 ของศึกพรีเมียร์ลีกหลังชนะซันเดอร์แลนด์ 2-0 อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดไม่เคยชนะ 2 เกมลีกติดต่อกันในยุคของรูเบน อาโมริมเลยสภาพทีมพร้อมรบโดยมีลุ้นได้ตัวนุชแชร์มาชราวีวิงแบ็กกลับมาฟิตรวมถึงไอเดนเฮเวนดาวรุ่งขณะที่เลซโนมาติเนสกองหลังชาวอาร์เจนไตน์หายเจ็บหัวเข่ากลับมาซ้อมแล้วแต่เกมนี้ยังจะเร็วเกินไปหากจะขึ้นสนามรูเบน อาโมริมจะยึดมั่นในระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าเบนยามินเชสโกยิงประตูในลีกได้ 2 เกมติดต่อกันพร้อมล่าตาข่ายต่อโดยมีหมายเลข 10 คู่อย่างไบรอันเอมโบโมและเมสันเมาส์ขณะที่มัสอุดคุนยาก็พร้อมสอดแทรกเช่นกันห้องเครื่องเป็นบูโน่เฟนันกัปตันทีมผนึกกำลังกับกาซิมิโร่วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นเดียโกดาโลหายเจ็บกลับมาทวงตำแหน่งอีกฟากพาทริกดอกูอีก 3 ตำแหน่งในส่วนของเซนเตอร์นั้นเลนี่โยโรมาสไตเดลิกและลุกชอโดยมีแฮร์รี่แม็กควายพร้อมสอดแทรกขณะที่ด่านสุดท้ายเซอร์เนอร์ลัมเมนนายทวารใหม่ชาวเบลเยียมแจ้งเกิดจากเกมล่าสุดมีโอกาสเบียดลงสนามเป็นตัวจริงทัศนะแดงเดือดยกแรกที่แอนฟิลด์หงแดงกำลังอยู่ในช่วงเป๋เกมรุกตื้อตันอย่างเห็นได้ชัดยังจูนกันไม่ติดขณะที่แดนกลางไม่แน่นเหมือนก่อนร้าวไปถึงหลังบ้านที่พร้อมเสียประตูง่ายๆโมเมนตัมสวนทางกับผีแดงที่เพิ่งชนะมาในเกมล่าสุดแม้จะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดแต่มาเยือนในสภาพที่ความกดดันน้อยกว่าตัวผู้เล่นไม่เป็นรองมากนักเกมแบบนี้มักทำได้ดีด้วยบอลฉาบฉวยและความปราดเปรียวในเกมรุกซึ่งมีมากกว่าเรทนี้เปิดมาแพงมากรองยูไนเต็ดมีแต้มกลับบ้านฟันธงรองแมนยูไนเต็ดไม่แพ้คู่นี้เสมอกันไป 1-1 โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ด
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท
คู่ที่ 2 นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 2 ทุ่มเกมระหว่างสเปอร์พบกับแอสตันวิลล่าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สเปอร์ต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับ เป็นแอสตันวิลล่าครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ส่วนสเปอร์เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ ชนะ 2 เสมอ 3 โดยชนะลีดยูไนเต็ด 2-1 เสมอโบโดกลิม 2-2 เสมอวูแฮมตัน 1-1 ชนะดอนคาสเตอร์ 3-0 และเสมอไบรตัน 2-2 ไก่เดทองไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง และห่างจากฝูงแค่ 2 คะแนน หลังเฉือนลีดยูไนเต็ด 2-1 โดยหลังเกมนี้มีคิวเยือนโมนาโกในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่ครับ สภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของอีฟบิซูมากองกลาง เบนเดวิดกองหลัง รันเดลโคโลมูอานีกองหน้า และโคตะทากาอิแนวรับญี่ปุ่น แต่โดมินิกโซลันกี้ศูนย์หน้าตัวเก่ง ราดูดากูซินกองหลัง เดยันคูลูเชฟสกี้กองกลาง และเจมส์เมดิสันมิดฟิลด์ตัวรุกนั้นยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ โทมัสแฟรงก์กุนซือชาวเดนมาร์กเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะใช้มาติสแต่ดาวเตะฝรั่งเศสก่อนลิชลีซอนแข้งบราซิเลียน โดยมีโมฮัมเหม็ดคูดุสที่เพิ่งนำกาหน้าผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก ซาฟี่ซีมอน วิลสันโอโดแบร์ปั้นเกมรุกสนับสนุนแผงมิดฟิลด์ชูเอาปริญญาจอมเก่าผนึกกำลังกับโรดิโกเบนตากู โดยมีปาเป้ซากับลูคัสเบิร์กวาวพร้อมสอดแทรกเซนเตอร์ฮาฟจะส่งคริสเตียนโรเมโลผนึกกำลังกับมิกกี้ฟานเดเฟนขนาบข้างด้วยเปโดปอโรและเดสตินีอูโดกี้ด้านสุดท้ายกู้เยลโมวิคาริโอเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะเบอร์ลี่ 2-1 ชนะเฟเยนูร์ด 2-0 ชนะฟูแล่ม 3-1 ชนะโบโลญญา 1-0 และเสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 แอสตันวิลล่ากลับมาติดเครื่องคว้าชัยติดต่อกัน 4 เกมรวดรวมทุกรายการในลีกขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนแล้ว โดยหลังเกมนี้มีคิวเยือนโกอาเฮดอีเกิลในถ้วยยูโรปาลีกสภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของไทโรนมิงเซนเตอร์ตัวเก่งที่เจ็บข้อเท้าและเจดอนสานโชปีกตัวใหม่ที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว รวมถึงยูริเตเลมันกองกลางตัวเก่งที่ถอนตัวจากทีมชาติเบลเยียมเนื่องจากเจ็บน่องและโอลีวัตกินศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษที่มีอาการบาดเจ็บเช่นกันแต่ก็จะได้ลอร์ดบาร์กลีย์อามาดูโอนาน่าและอันเดสกาเซียทยอยกลับมาอุนายเอเมรีกุนซือชาวสเปนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะใช้งานโอลีวัตกินโดยมีแอร์วองกีชองพร้อมสอดแทรกตัวปั้นเกมรุกอาจจะเป็นโอกาสของมอร์แกนโรเจอร์จอห์นแม็กจินและดอนเยลมาเล่นปั้นเกมรุกสนับสนุนขณะที่ฮาวิเอเลียสพร้อมสอดแทรกห้องเครื่องเป็นอามาดูโอนาน่ากับบูบากากามาร่าคุมเกมด้วยกันคู่เซนเตอร์เป็นเอสลี่คอนซากับเปาตอเรสแบ็กสองฝั่งใช้งานแมตตี้แคทกับลูก้าดีนด่านสุดท้ายอเมริโนมาติเนสมือหนึ่งชาวอาร์เจนตินพร้อมเฝ้าเสาทัศนะสเปอร์ไม่ได้ท็อปฟอร์มและขาดความสม่ำเสมอแต่ยังมีทีเด็ดในการเก็บผลการแข่งขันอย่างไรก็ตามแอสตันวิลล่ามาเยือนด้วยความมั่นใจจากผลงานในช่วงหลังซึ่งเริ่มลงล็อกทั้งเกมรุกและเกมรับแดนหน้าเริ่มคำเป้ายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องคุณภาพไม่เป็นรองสิงห์พยองลุ้นแบ่งแต้มฟันธงรองแอสตันวิลล่าไม่แพ้ คู่นี้เสมอ 2-2 คู่ที่ 3 ไปกันที่เกมลาลิกาสเปนในเวลาตี 2นะครับ เกมระหว่างเคตาเฟ่พบกับเรอัลมาดริดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อลูกควบลูกครึ่ง ผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดครับ เป็นเรอัลมาดริดครับที่เอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเคตาเฟ่ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้โอซาซูน่า 1-2 เสมอเลบันเต้ 1-1 เสมออาลาเบส 1-1 แพ้บาร์เซโลนา 0-3 และชนะเรอัลโอเบียโด 2-0 เคตาเฟ่อยู่อันดับที่ 11 เช่นเดิม หลังพ่ายโอซาซูน่า 1-2 ในเกมล่าสุด และได้แค่ 2 แต้มจาก 4 เกมหลังสุด อย่างไรก็ตามในบ้าน 3 เกมลีกในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ โดยชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด สภาพทีมจะขาดหวนมี่กองหน้าเจ็บหัวเข่า ขณะที่เชอเน่ ดากูนำกองหลังต้องเช็คความฟิตนายใหญ่โคเซ่บอดารัสเตรียมปรับหมากมาเล่นสูตร 3-4-1-2 คู่หน้าจะวางบอค่ามาโยราจับคู่กับอาเดียนลิโซ โดยมีมาริโอมาตินสวมบทเพลย์เมเกอร์แดนกลาง หลุยมิยากับเมาโร อารามบาลีคุมเกมด้วยกัน วิงแบ็กสองฝั่งเป็นกีโก้กับดิเอโกรีโก้3เซนเตอร์ฮวน อีเกลเซียส โดมิงโกส ดัวเต้ และอับเดอับกา ร่วมประสานงานดาบสุดท้ายดาบิดโซเรียเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะเบยาเรอัล 3-1 ชนะไครัสอามาตี้ 5-0 แพ้แอตเลติโกมาดริด 2-5 ชนะเลบันเต้ 4-1 และชนะเอสปันยอล 2-0 ราชันชุดขาวกลับมายึดเก้าอี้จ่าฝูงลาลิกาสเปนอีกครั้งแซงหน้าบาร์เซโลนา 2 คะแนนหลังทุบบียาร์เรอัล 3-1 ก่อนเบรกทีมชาติ โดยหลังเกมนี้มีบิ๊กแมตช์รับมือยูเวนตุสในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่นะครับ สภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบดูตรุนเช็คความฟิตของดีนเฮาเซน ฟรังโก มาสตูโน คิริยานเอ็มบัปเป้ เฟรกองแมนดี้ ขณะที่ดานิเอลกาบาคาว เทนอเล็กซานเดอร์อาโน และอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ บาดเจ็บทั้งหมดลงสนามไม่ได้ แต่ก็จะได้เอแดมาริเตาเซนเตอร์บราซิเลียนหายเจ็บกลับมา คาดว่าชาบี้อลองโซเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าคิริยานเอ็มบัปเป้ที่ซัดไปแล้ว 9 ประตูในลีกน่าจะลงเล่นได้ตามปกติ หลังจากถอนตัวจากทีมชาติก่อนกำหนดกลับมาฟื้นฟูร่างกายได้หลายวันแล้ว ขณะที่วินิซิอุสจูเนียร์และบราอิมดีอาร์ตก็พร้อมประสานงานด้านกลางจูดเบลลิงแฮม อาดากูแลทำหน้าที่ปั้นเกมร่วมกัน โดยมีออเรเรียงซูอาเมนีมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสคอยเก็บกวาด ส่วนแนวรับอาจจะต้องปรับแบบสารพัด เอแดมิลิเตาเป็นตัวหลัก คู่ขาอาจจะเป็นโอกาสของราอูอาเซซิโอ แบ็คขวาอาจจะต้องถอยเฟเดริโกวันเบเดมารับบทบาทนี้อีกครั้ง ส่วนอีกฟากอัลบาโรกาเรเรสยึดตำแหน่งด่านสุดท้ายที่โบกูตัวเฝ้าเสาทัศนะดาร์บี้แมตช์เมืองหลวงเคตาเฟ่ในบ้านแข็งแกร่งและสู้ยิบตา เป็นบอลสไตล์กัดไม่ปล่อย อย่างไรก็ตามคุณภาพและที่เด็ดที่ขาดยังเป็นรอง ขณะที่เรอัลมาดริดมีปัญหาค่อนข้างเยอะ แนวรับต้องลุ้น แนวรุกก็ต้องเช็คความฟิตของคิริยันเอ็มบัปเป้ที่ชั่วโมงนี้ฟอร์มร้อนแรงยิ่งกว่าไฟ คมกริบลงไม่ได้มีปัญหาแน่ อย่างไรก็ตามราชาชุดขาวยังมีอาวุธหนักที่หลากหลาย โดยเฉพาะแดนหน้าที่จัดจ้านทุกรายวินิซิอุสจูเนียร์ พร้อมแบกภาระแนวรุกแทนที่หากเอ็มบัปเป้ลงเล่นไม่ได้ดูแล้วเรอัลมาดริดมีดีพอบุกมาคว้าชัยด้วยสกอร์ห่าง 2 ลูกฟันธงต่อเรอัลมาดริดขย้ำ 3-1 ครับคู่ที่ 4 เป็นเกมลาลิกาสเปนในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีนะครับเกมระหว่างเซตาบีโก้พบกับเรอัลโซเซดัดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เซตาบีโก้ต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมละ 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซตาบีโก้ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเสมอแอตเลติโกมาดริด 1-1 ชนะ PAOK 3-1 แพ้เอลเช่ 1-2 แพ้สตุตการ์ด 1-2 และเสมอราโยเบเยกาโน 1-1 เซลตาบีโก้จากดินแดนกระทิงดุขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 16 ลาลิกาสเปนหลังเสมอแอตเลติโกมาดริด 1-1 ก่อนเบรกทีมชาติโดยหลังเกมนี้มีคิวรับมือนิสของฝรั่งเศสในถ้วยยูโรปาลีกขุมกำลังต้องเช็คความฟิตของ 2 กองหลังโยเซฟไอดูและมิไฮโลลิสติสสภาพไม่สมบูรณ์ทั้งคู่แต่ก็จะได้มาโกอสอลอนโซกองหลังตัวเก๋ากลับมาฟิตกุนซือคลาวดิโอคีราเดสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งบอค่าอีเกลเซียสเป็นตัวจบสกอร์โดยมียันโกอัสปาวและไบรอันสราโกซาปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องวางดาเมียนโรดิเกสกับอีไลโมริบาคุมจังหวะด้วยการวิงแบ็กเป็นเซคิโอกาเรราออสการ์มินเกซาขับเคลื่อนเกม3เซนเตอร์แบ็กจะใช้งานคาเบียโรดิเกสคลาสตาเฟลและมากอสอลอนโซด้านสุดท้ายยอนุชราดูเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลโซเซดัดชนะ 2 แพ้ 3 โดยชนะโอซาซูน่า 2-0 แพ้ราโยเบเยกาโน 0-1 แพ้บาร์เซโลนา 1-2 ชนะมายอร์กา 1-0 และแพ้เรอัลเบติส 1-3 เรอัลโซเซดัดหล่นมาอยู่รองบ๊วยอันดับที่ 19 ของตาราง หลังพ่ายกับราโยเบเยกาโน 0-1 ในเกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติ โดยล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะโอซาซูน่า 2-0 ครับ สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของออรี่ออคาสันกองหน้าที่เจ็บกล้ามเนื้อยันเคลเอเรรากองกลางเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เอลุสตอนโตกองหลังเจ็บซี่โครงและจอห์นมาตินกองหลัง อีกรายที่ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บขณะที่อินยากี้รูเปเลสกองกลาง รายนี้ก็เจ็บหัวเข่าลงสนามไม่ได้ คาดว่ากุนซือฟาคิโอฟานเชสโกเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-4-2 คู่หน้าจะเป็นบาอิสเมนเดสกับมิเกลโอยาซาบานริมเส้นส่งกอนซาโลเกเดสกับอันเดบาเรเนเซียลากเลื้อย ห้องเครื่องวางจอห์นโกโรชาเตกีกับกาลอสโซแลคุมเกมด้วยกันคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นอีกอร์ซูเบลเดียประสานงานกับดูเย่ซาเลตาซาขนาบข้างด้วยจอห์นอารัมบูลูและเซกิโอโกเมสด้านสุดท้ายอเล็กเรมิโรเฝ้าเสา ทัศนะเซตาบิโกผลงานโดยรวมเหนือกว่าแต่ในบ้านฝืดไปหน่อยเสมอ 4 จาก 5 เกมลีกและยังไม่ชนะใครอย่างไรก็ตามเรอัลโซเซดัดปีนี้ยังจูนไม่ติดแดนกลางอ่อนยวบอย่างเห็นได้ชัดนอกบ้านเละเทะแพ้ 3 จาก 4 เกมในฤดูกาลนี้ดูแล้วเซตาบิโก้น่ามีทีเด็ดเบียดคว้า 3 แต้มสำเร็จฟันธงต่อเซตาบิโก้เฉียบคม 2-1 ครับ คู่ที่ 5 ไปกันที่เกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลา 01:45 นาทีเกมระหว่างเอซีมิลานพบกับฟิออเรนติน่าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เอซีมิลานต่อ 1 ลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีมละ 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้ง จบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเอซีมิลานชนะ 4 เสมอ 1 โดยเสมอยูเวนตุส 0-0 ชนะนาโปลี 2-1 ชนะเลเช่ 3-0 ชนะอูดิเนเซ่ 3-0 และชนะโบโลญญา 1-0 ปีศาจแดงดำล่นลงจากจ่าฝูง ลงมาอยู่อันดับที่ 3 ของศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี หลังบุกเสมอยูเวนตุสแบบไร้สกอร์ก่อนเบรกทีมชาติ หยุดผลงานชนะรวด 4 เกมลีกก่อนหน้านั้น สภาพทีมมีปัญหาไม่น้อยต้องเช็คความฟิตของอาเดียงราบิโอกองกลางฝรั่งเศสที่เจ็บน่อง ราฟาเอลเลอากองหน้า เปวิส เอตูปินยาวิงแบ็กเจ็บข้อเท้า และคริสเตียนพูลิสิตกองกลาง เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ขณะที่ 2 กองกลางอเล็กซิสซาเลมาเกอร์ เจ็บต้นขา และเจดอน จาชารีกองกลาง เจ็บขาชวดลงเล่นทั้งหมด มักซิมิเลโน เอริกีกุนซือจอมเก๋าเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะส่งคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูกับซานติเอโก คิมิเนสลงล่าตะข่ายด้วยการแดนกลางเป็น 3 ประสาน ยูซุฟ โฟฟาน่า ลูก้าโมดิต และอาเดรียง ลาบิโอ วิงแบ็ก2ฝั่งใช้งาน ซาชารี อาเทกาเม่ และดาวิเด บาเตซากิขับเคลื่อนอยู่หน้า 3 เซนเตอร์ พิคาโยโทโมรี มาเซโอ กับเบีย และสตาร์อินยา ฟาบโลวิดด่านสุดท้ายไมเมยองรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟิออเรนติน่าชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้โรม่า 1-2 ชนะซิกมาโอโลมุส 2-0 เสมอปีซ่า 0-0 แพ้โคโม่ 1-2 และแพ้นาโปลี 1-3 ม่วงมหากาฬออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ไม่ดีล่าสุดพ่ายกับโรม่า 1-2 ก่อนเบรกทีมชาติทำให้ผ่าน 6 นัดแรกในลีกด้วยผลงานเสมอ 3 แพ้ 3 หล่นมาอยู่อันดับที่ 17 ของตารางข่าวร้ายจากเกมทีมชาติก็คือมอยคีนสุนัขตัวเก่งเจ็บข้อเท้าตัวได้เช็คความฟิตเช่นเดียวกันกับมาริน ปอนกาซิสกองหลัง โดโดกองกลาง ยาโคโป ฟาบซินีกองกลาง และไซมอนโซม ซึ่งต้องเช็คความฟิตทั้งหมดทางด้านทาริก แรมตี้กองกลาง คริสเตียน คูอาเม่กองหน้าเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วหลังหายจากอาการบาดเจ็บแต่ยังไม่ฟิตพอลงเล่นในเกมนี้ คาดว่ากุนซือสเตฟานโน ปิโอลีเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าอาจจะเป็นโอกาสของโรเบโต ปิสโคลีโดยมียาโคโป ฟาบซินีกับอันเบิร์ต กุดบุญสันปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นโรรันโด มานดาโกราคุมเกมร่วมกับฮัน นิโคลูซี่ คาวินยาวิงแบ็กสองฝั่งเป็นโดโดกับโรบินโกเซนโดยมี 3 เซนเตอร์ มาริน ปอนกาซิส ปาโบมารี และลูก้า รานิเอลีสกัดกั้นก่อนถึงดาบิดเดเคอาในทวารด่านสุดท้าย ทัศนะปีศาจแดงดำมีปัญหาขุมกำลังไม่น้อยต้องรู้เช็คความฟิตหลายราย อย่างไรก็ตามทรงบอลอย่างเขี้ยวมีทีเด็ดในการเอาตัวรอดเก่งสวนทางกับม่วงมหากาฬที่ยังตั้งหลักไม่ได้ฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะในลีกดูแล้วมิลานหน้าบทคว้า3แต้มได้ไม่ยากลุ้นกระทุ้งขา2เม็ดด้วยครับฟันธงต่อเอซีมิลานฟันฉับ 2-0 คู่ที่ 6 เป็นเกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลา 5 ทุ่มนะครับเกมระหว่างอตาลันตาพบกับลาซิโอด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อตาลันตาต่อครึ่งควบลูกผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีมมา 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอตาลันตาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมอโคโม่ 1-1 ชนะคลับบรูซ 2-1 เสมอยูเวนตุส 1-1 ชนะโตริโน่ 3-0 และแพ้เปแอสเช 0-4 อตาลันตายังไม่แพ้ในลีกก็จริงแต่เสมอไปถึง 4 นัดจาก 6 เกมแรกอยู่อันดับที่ 6 ของตารางโดยหลังเกมนี้มีคิวรับมือสลาเวียปาร์คในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกครับสภาพทีมต้องรู้จักความฟิตของราอูเบลลาโนวานิโคล่าซาเลฟสกี้จอโจสกาวินีจาลูก้าสกามากาและเซอัตโคลาซินัสที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ทั้งหมดแต่ก็จะได้โอดิออนคอซูนูกองหลังมิเชลบาร์เกอร์กองกลางแม้ว่าจะมีลุ้นลงสนามแต่ว่าก็ต้องเช็คความฟิตกุนซืออีวานยูริกเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งนิโคล่าเคิร์สโตวิชลงล่าตะข่ายโดยมีคามาดีนสุเลมานากับชาเดเคเตแลเล่ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นมาเทนเดรอนกับเอเดซอนบัญชาการเกมร่วมกันวิงแบ็กใช้งานดาวิเดซาบาคอสตากับนิโคล่าซาเลฟสกี้ขับเคลื่อน 3 เซนเตอร์ส่งเบรักชิมซิตี้อีซักไฮและจอโจสกาบินีผนึกกำลังด้านสุดท้ายมาโก้คาเนเซคีรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลาซิโอชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยเสมอโตริโน่ 3-3 ชนะเจนัว 3-0 แพ้โรม่า 0-1 แพ้ซาซูโอโล 0-1 และชนะเวโรนา 4-0 ลาซิโอหล่นมาอยู่อันดับที่ 3 หลังเสมอกับโตริโน่ 3-3 ในเกมล่าสุดเป็นผลเสมอนัดแรกจาก 6 เกมซีเรียอาในฤดูกาลนี้สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของตาตี้กาสเตยาโนสบูไลเดีย อาดามมารูซิส ลูกาเปเยกินี มาติอาร์ตเวซิโนที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดส่วนมัสเตียซักคายีฟิซาโยเดเล่ บาซิรู นิโคโล โรเวลล่า และซามูเอลซีโก อยู่ในระหว่างรักษาตัวชวดลงสนาม คาดว่าเมาซิริโอ ซารีกุนซือจอมเก๋าเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งเปโดโรดีเกส ลงล่าตะข่ายโดยมีกุสตาฟอีซักเซน มัสเตโอเกนดูซี่ มัสเตโอกานเซลลิเอลี่ ห้องเครื่องเป็นดานิโล คาตานดีและโตมาบาซิสหลังบ้าน มาริโอจีล่า อเลซิโอ โรมันยอลี่ ยืนเซนเตอร์คู่กันขนาบข้างด้วย เอลซิส ไฮไซและนูโนตาวาเรส ด้านสุดท้ายเป็นอีวาน โปรเวเดล รับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะอตาลันตาทรงบอลยังรัดกุมแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ครับ แต่ความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายยังคงเป็นปัญหา ขณะที่ลาซิโอฟอร์มขึ้นๆลงๆ เกมรุกใช้ได้แต่เกมรับอ่อน ดูแล้วสูสีมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไป ฟันธงรองลาซิโอไม่แพ้เสมอ 2-2 คู่ที่ 7 เป็นเกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลา 5 โมงเย็น 30 นาทีเกมระหว่างโคโมพบกับยูเวนตุสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ยูเวนตุสต่อปปผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 4 เกมหลังสุดนั้นเป็นยูเวนตุสที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโคโมชนะ 2 เสมอ 3 โดยเสมออตาลันตา 1-1 เสมอเครโมเนเซ่ 1-1 ชนะซาซูโอโล 3-0 ชนะฟิออเรนติน่า 2-1 และเสมอเจนัว 1-1 โคโมตามตีเสมออตาลันต้า 1-1 ก่อนเบรกทีมชาติทำให้ไม่แพ้ 5 เกมลีกหลังสุดด้วยผลงานเสมอ 3 ชนะ 2 อยู่อันดับ 8 ของตาราง สภาพทีมจะขาดเจเดน อันไดกองหน้าที่เจ็บต้นขาอาซาเน่ดิเยากองหน้าเจ็บเท้า และอัลบาโรดอสเซนากองหลังเจ็บหัวเข่า ส่วนนิโคลัสคุนกองหน้าแซจี้โรเบโตกองกลาง อิกนาเซ่ฟานเดอร์เบรมต้องลุ้นเช็คความฟิต ส่วนเชซุสโรดิเกสตัวรุกติดโทษแบนคาดว่ากุนซือหนุ่มเชสฟาเบกัสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 แนวรุกจะวางอาตาซิออสดูวิคลาสเป็นตัวจบสกอร์โดยมีมาติน บาตูรีนานิโกปาร์ตและเมอร์กิมวอยโบดาร่วมประสานงานห้องเครื่องเป็นลูก้าดานกุนยากับมาซิโมเปโรเน่แนวรับเดียโก้คาร์ลอสยืนเซนเตอร์แบ็กร่วมกับคาโกโบรามอนขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กสเตฟานปอสกับเล็กวาเย่ด้านสุดท้ายชองบูเตสรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนตุสเสมอรวดทั้ง 5 นัด โดยเสมอเอซีมิลาน 0-0 เสมอบียาร์เรอัล 2-2 เสมออตาลันต้า 1-1 เสมอเวโรนา 1-1 และเสมอดอร์ทมุนด์ 4-4 มาลายเสมอรวด 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการในลีกหล่นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง หลังเก็บ 12 แต้มจาก 6 เกมแรกห่างจ่าฝูง 3 คะแนนส่วนกลางสัปดาห์หน้ามีโปรแกรมเยือนเรอัลมาดริดในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นงานหนักรออยู่ สภาพทีมตัวเช็คฟิตของฟาบิโอ เมเรติกองกลางที่เจ็บต้นขาฮวนคาบาวกองหลังเจ็บต้นขา เบรแม่กองหลังบราซิลเจ็บกล้ามเนื้อ และอาคาดิอุสมิลิกกองหน้าเจ็บหัวเข่าชวดลงสนามทั้งหมดแต่ข่าวดีก็คือเกรเฟนตูรามกองกลางฝรั่งเศสหายเจ็บน่องกลับมาอีโกทูดอร์นายใหญ่ชาวโครแอตเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าโจนาธานเดวิดได้โอกาสก่อนดูซานบาลาโฮวิดโดยมีฟานชิสโกคอนไซเซาเคนานยินดิสปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องส่งมานูเอลโลคาเตลลี่คุมเกมร่วมกับเกรเฟนตูรามวิงแบ็กเป็นปีแอร์กาลูลูกับอันเดรียคัมเบียโซวิ่งขึ้นลง 3 แนวรับประกอบด้วยเฟเดริโกกาติดานิเอเล่รูกานีและลอยแครี่ด้านสุดท้ายมิเคเล่เกกรอริโอเฝ้าเสา ทัศนะโคโมมีปัญหาตัวเจ็บไม่น้อยอย่างไรก็ตามทรงบอลยังรัดกุมและอันตรายแถมได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ขณะที่ยูเวนตุสยังคงเป็นทีมจอมเจ้าเสมอมา 5 เกมติดต่อกันเกมรุกใช้ได้แต่เกมรับไม่น่าไว้ใจดูแล้วโอกาสบุกเฮคงจะยากลุ้นเจ้าถิ่นแบ่งแต้มปลอดภัยกว่าฟันธงรองโคโมยันอยู่เสมอกันไป 1-1 ปิดท้ายคู่ที่ 8 ด้วยเกมบุนเดสลีกาเยอรมันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเกมระหว่างไฟบวกพบกับอันแทรคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอไฟบวกผลงานกับพวกแข่งของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นอันแทรคแฟรงก์เฟิร์ตครับที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งไฟบวกเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของไฟบวกชนะ 2 เสมอ 3 โดยชนะคลาสลู 7-0 เสมอมิเชนกลัดบัก 0-0 เสมอโบโลญญา 1-1 เสมอโฮฟเฟนไฮม์ 1-1 และชนะบาเซล 2-1 จิ้งจอกแห่งป่าดำอยู่อันดับที่ 8 บุนเดสลีกาหลังเสมอกับเบอร์เชนกลัดบักแบบไร้สกอร์ก่อนเบรกทีมชาติโดยหลังเกมนี้มีคิวรับมืออูเทรคในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกครับสภาพทีมจะขาดไซเรียกี้อีรี่กองหน้าบูกินาฟาโซที่ป่วยและดาวิดคเยเรสกองกลางกาหน้าที่เจ็บหัวเข่าที่เหลือทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือยูเลียนชูสเตอร์เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งจูเนียร์อามาดูลงล่าตะข่ายโดยมีนิคลาส เบชชอโยฮัน มานแชมบี้ และวิเซนโซ กรีโฟกัปตันทีมปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลาง มาริโอ เอเกสไตคุมห้องเครื่องร่วมกับพาทริก ออสเตอร์ ฮาเก้ แนวรับมัสติอัสกินเทอร์ ผนึกกำลังเซนเตอร์กับฟิลิป ลีฮาร์ดขนาบข้างด้วยลูคัส คึปเลอร์ และจอร์ดี้ มาเคงโก ยืนฟูลแบ็กด้านสุดท้ายโนอา อาตูโบลู เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอันแทรกแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 2 แพ้ 3 โดยแพ้ไบเยิร์นมิวนิก 0-3 แพ้แอตเลติโกมาดริด 1-5 ชนะมึนเช่นกลัดบัค 6-4 แพ้อูนิโอนเบอร์ลิน 3-4 และชนะการาตาสลาย 5-1 อินซีแดงดำแพ้ 3 จาก 4 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ในลีกหล่นมาอยู่อันดับที่ 7 หลังพ่ายไบเยิร์นมิวนิก 0-3 ก่อนเบรกทีมชาติ โดยหลังเกมนี้มีคิวรับมือลิเวอร์พูลในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกรออยู่ครับ สภาพทีมจะเช็คความฟิตของเอ็นนัมดี้คอลินกองหลังที่ป่วยขณะที่เอสลีบอมกองหลัง และเจสซิกงั่นค่ำกองหน้า เจ็บต้นขาช่วยลงสนามทั้งคู่แต่ทีมก็จะได้ราดมุดคริสเตนเซนกองหลังชาวเดนมาร์กหายเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังกลับมากุนซือดีโน่ท็อปโบเลอร์จะจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งโยนาธานเบอร์คลาดล่าตาข่ายโดยมีริซึโดอัน ชานอูซุน และชองมัสเตโอบาโอยาปั้นเกมรุกสนับสนุน ห้องเครื่องเป็นเยเลสคิสลีกับฟาเรสไซบี้คุมเกมด้วยกันแนวรับโรบินคอกกับอาตูเตอาสยืนเซนเตอร์ แบ็กสองฝั่งจะเป็นรามุสคิสเตนเซนกับนาธาเนียบราวน์ด่านสุดท้ายเขาย่าซานโตสเป็นผู้รักษาประตู ทัศนะคู่นี้ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ด้วยผลงานไม่ต่างกันนะครับ ไฟบวกได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ไร้ความเด็ดขาดขณะที่อันแทรกแฟรงก์เฟิร์ตเป็นบอลบ้าระห่ำพร้อมเปิดฉากแรกยิงกระจุยกระจาย แต่เกมรับก็เสียไม่พักเช่นกัน ดูแล้วมีโอกาสเจ้าสูงแต่เรทแบบนี้แน่ให้เชียร์แฟรงก์เฟิร์ตจากผลงานเจอกันในช่วงหลังที่ดีกว่านิดๆฟันธงอันแทรกแฟรงก์เฟิร์ตสอยตาข่าย 2-1 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม ใส่เลยแมนยูไนเต็ดแอสตันวิลล่าเรอัลมาดริดเซลตาบีโกเอซีมิลานลาซิโอโคโมและอันแทรกแฟรงก์เฟิร์ตนี่คือ 8 ตัวชัวร์จริง by BKK MAN คัดสรรมาให้คุณแล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK MAN เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับแมนยูไนเต็ด
ด้วยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ